ครัวอุ่นรักเพจสวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาทำเมนูง่ายๆ ค่ะ เมนูอาหารอีสานค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ใส่พริกลงไปก่อนเลยจ้า แล้วก็โขลกนะคะ หลังจากที่โขลกพริกได้ระยะหนึ่งนะคะ เฮาก็ใส่หอมแดงและกระเทียมลงไปจ้า ตามด้วยเกลือจ้า โขลกให้ละเอียดนะคะ เฮาสิโขลกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงเฮาละเอียดจ้า จะปวดแขนนิดนึงก็อดเอาจ้า หรือว่าผู้ใดที่มีเครื่องปั่นนะคะ ใส่เครื่องปั่นก็ได้เด้อจ้าเด้อ ยังบ่พอค่ะ ตะไคร้เฮาก็ต้องใส่คือกัน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดจ้า แล้วก็โขลกรวมกันเลยจ้า โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากที่เฮาโขลกประมาณในระยะหนึ่งนะคะ เฮาก็เติมข่าลงไปค่ะ ข่าแก่นะคะ กลิ่นจะได้หอมๆ ค่ะ ใส่พริกแกงมาแล้วจ้า
หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็สับไก่ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นลงหม้อเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ ที่เฮาโขลกเมื่อกี้นะจ้า เติมน้ำลงไปประมาณ 1 ถ้วยเลยค่ะ หรือว่าหยอดน้ำนิดนึง คั่วไก่ซะก่อนนะคะ ให้มันสุกก่อนค่ะ กับเครื่องแกงค่ะ พอไก่สุกได้ที่นะคะ ก็เติมน้ำปลาร้าลงไป 2 ช้อนโต๊ะจ้า เฮาก็คนน้ำปลาร้ากับไก่เข้ากันนิดนึงนะคะ อย่าให้มันติดก้นหม้อนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวมันจะกลิ่นเหม็นไหม้จ้า หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็เพิ่มน้ำลงไปอีกครึ่งถ้วยค่ะ เติมลงไปอีกค่ะ 1 ถ้วยค่ะ ให้น้ำท่วมไก่เด้อจ้าเด้อ แล้วเฮาก็คนไก่นิดนึงค่ะ ให้เครื่องแกงกับไก่เข้ากันได้ดีค่ะ เฮาก็ตุ๋นไก่ไปซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปค่ะ ให้น้ำท่วมไก่ค่ะ แล้วก็รอให้หม้อฟดนะจ๊ะ เติมลงไปเลยค่ะ แป้งนัวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก้อนนัวหนึ่งก้อนนะคะ พี่น้องจ๋า ตามด้วยนะคะ ผงนัวครึ่งช้อนชาจ้า รอให้น้ำเดือดจักหน่อยนะคะ แล้วก็มาคนให้ไก่กับเครื่องแกงเครื่องปรุงทั้งหลายให้เข้ากัน ให้นัวๆ ไปเลยจ้าพี่น้องจ๋า หลังจากที่ไก่เฮาเปื่อยได้ที่ตามที่ต้องการแล้ว เฮาก็เติมวุ้นเส้นสดเข้าไปเลยจ้า Pom ใส่ประมาณ 1 ขีดนะจ้าเด้อ ผู้ใดบ่ใส่วุ้นเส้นสดนะจ้า Pom ขอแนะนำเป็นวุ้นเส้นแห้งก็ได้ค่ะ แต่ว่าเฮาต้องนำไปแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนนะจ๊ะ ค่อยเอามาใส่ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยค่ะ ใบคุณตูประมาณ 1 กำมือนะคะ หอมๆ ค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้จริงๆ ค่ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นสดค่ะ หอมๆ ใบอีตู่บ้านเฮาจ้า เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นหรือเส้นร่อนบ้านเฮานี่เอง เป็นอาหารอีสานที่แซ่บกันทุกครัวเรือนเลยค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดอาหารบ่เก่งนะคะ หรือสนใจวิธีทำอาหารนะคะ ครัวอุ่นรักเพจพาเฮ็ดได้ทุกเมนูนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ